สวัสดีค่ะ เราก็มาร้องเพลงกันนะคะ วันนี้ <coughs> ไลฟ์สดอยู่ที่บ้านนะคะ จะไลฟ์สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาร้องเพลง <coughs> เอ่อ รักเธอทุกพศถ้าร้องไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะคะ พศจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ และพศเปลี่ยนกี่เดือนเคลื่อนไปเสมอ ใจฉันก็ยังรักเธอ ไม่เคยเปลี่ยนตามความรักฉันมันเจอกันไม่ว่าที่ไหน พอสอขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเหลือฟ้าสอคอสอจากดวงใจก็คือฟ้างามอ้อมกอดฟ้าสีครามโอบเราให้มาแนบชิดฉันรักเธอรักเธอสุดๆไม่มีวันหยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เธอมามาเป็นเจ้าชีวิตประตูหัวใจก็เป็นไม่เคยคิดลบใครพอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนสิช่างพอสอ ใจฉันยังรอยังรอยังรอฝันใฝ่ เลขพศเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่างพศเป็นไรแต่หัวใจ ฉันไม่ เปลี่ยนตาม
ร้องไม่ค่อยเพราะก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า สายตาสั้นมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็ แต่ก็ไม่ชอบใส่แว่นค่ะ
ฉันรักเธอ รักเธอสุดๆไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิตประตูหัวใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร พอสอจะเปลี่ยน หมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอยังรอยังรอฝันใฝ่ เลขพอสอเปลี่ยน กี่เดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่างพอสอ ไปแต่หัวใจ ฉันไม่ เปลี่ยนแปลง
เพลงต่อไปนะคะของสุนารีค่ะ สุดท้ายที่กรุงเทพนะคะ
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงมีหน้า เบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ ใคร จะเตือนเหมือนคำยุ ยั่ว ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร สุดท้ายจึงต้องเจ็บออกกรุงเทพฟ้าใส แสงไฟส ว่างแต่หนทางดูมืดมัว เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน เจอ ที่ไรเห็นมี แต่แค่ เสียดแทงหรือไทยเราเหลือทน ต้องยอมพลีกายแลกกับความจน ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง
สวัสดีค่ะ
เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี เจอแต่ใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน เจอ ที่ไรเห็นมี แต่แค่ เสียดแทงหรือไทยเราเหลือทน ต้องยอมพลีกายแลกกับความจน ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง
ต่อไปนะคะเราจะมาร้องเพลงสาลิกาคืนถิ่นค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครก็ได้ที่เข้ามาชม ขอบคุณมากๆ Thank you very much for you come look me sing.
เมื่อฝนโปรยจากฟ้า ที่ฉันมาเมืองหลวง โดนความรักโดนความลักหลอกลวง ต้องช้ำสวงน้ำตาล่วงไหล คิดถึงแฟนคนเก่าใจเศร้าเศร้า จังนอนน้ำตาลินหลังมนมองอกลาว เมื่อรู้ตัวก็สาย สุดเสี ดายความสาวนั่งรถเบนซ์นั่งรถเบนซ์เด่นพา โอ้โนเราหลงมัวเมาเขาพา ฉันหลงไปทุกสิ่งเป็นยิ่งเที่ยวบาร์จึงเสียตัวดังวายฟ้า และดิน วอนพี่พี่อยู่นาคอยก่อนพี่จะสาลิกาคืนถิ่น ลาเมืองคงเลือดลิงยุงมันกิน ตอนมูลาสาลิกาคืนถิ่น กลับคืนถิ่นด้วยความรำแค้น เมื่อถึงเดือนสิบสอง ยิ่งมองใจไม่เว้น เก็บความช้ำเก็บความช้ำค่ำเย็น นั่งนึกเป็นเหมือนขึ้นเพ็ญฟ้าโปร่งเอาหัวใจมาให้ใส่ไว้ในกระทง ความช้ำใจลอยส่งลงน้ำเจ้าพระยา ตอนพี่พี่อยู่นะคอยก่อนพี่จ้าสาลิกาคืนถิ่น ลาเมืองคงเลือดลิ้นยงมันกิน ตองลาสาลิกาโบยบิน กลับคืนถิ่น ด้วยความรักแท้ เมื่อถึงเดือนสิบสอง ยิ่งมองใจไม่เว้น เก็บความช้ำเก็บความช้ำค่ำเย็น นั่งนึกเป็นเหมือนคืนเป็นฟ้าโปร่งเอาหัวใจมาให้ใส่ไว้ในกระทงความช้ำใจลอยส่งลงน้ำเจ้าพระยา สวัสดีค่ะนะคะเพื่อนๆที่เข้ามา ดิฉันเปิดเพลงอาจจะเก่าไปสักนิดเพราะว่าดิฉันน่ะเป็นคน วัยรุ่นที่เกิดในยุค หกสิบนะคะในยุคหกในยุคหกสิบ ห้าสิบ หกสิบประมาณนี้ก็เลยเพลงก็เก่าไปนิดนึงเพราะชอบเพลงอย่างนี้นะ
Mm-hmm.
คะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยให้ป๊าป๊า Good morning
Who you talking to?
I talk with <laughs> internet <laughs>
Mungo.
My husband now wake up and him shower and him have to go eat breakfast. Yes. My daughter not wake up yes.
Neither has Lord Joe.
Papa wake up Maria.
Lord Joe. Lord Joe.
Okay, yeah, now my daughter wake up already and after she come help me.
Ready to get up, Lord Joe?
Uh, and also อ่ามาอยู่ประเทศอเมริกาก็ตั้งแต่ ตั้งแต่อายุยังน้อยๆอยู่ก็เลยแบบได้ยินแต่เพลงไทยสมัยก่อนนี่นะคะ เพลงไทยสมัยใหม่นี่ก็ไม่ ร้องไม่เป็นเลยนะคะร้องไม่เป็นเลย ชอบเพลงสมัยเก่าๆค่ะ โอเคนะคะ เอ่อเรา มา อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ คนที่ให้ของฝันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เอ่อ ใครที่ให้ของฝันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสายตาสั้นมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาร้องเพลง เอ่อ ร้องเพลง อ่า อะไรดีอ่ะ กุหลาบเวียงพิงค่ะ เพลงนี้นะคะ เป็นของ เพลงสาวเหนือนะคะ ข้าเจ้าเป็นสาวเหนือเจ้า กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของ เพิ่งแลกแย้มบ่มีไผปอง เป็นเจ้าของของใจเด็ดดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจ ไปตามสายลม ทั่วแคว้นแดนไทยหมายชม สมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ ถ้าร้องไม่เพราะขอโทษด้วยนะคะ มีคนดูเยอะมากเลยนะคะ สองคนเนี่ยมีลูกสาวหนึ่งในนั้น กุหลาบเวียงพิง ทั่วแคว้นในแดนสยาม ยังบ่เทียมเทียบเท่าความงาม เปรียบดังสาวชาวพิงงามลือ บ่ได้แต่งตามสมทรงไว้รู้ให้ใครรงเชื่อ ปากบ่แดงแก้มบ่ได้เตือ คิ้วบ่ได้เถือ ดินสอ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ย ยังบ่มีผู้ใดไหนเลยมาโลมเล้าเอาไปพนอ ด้วยสาวชาวพิงกลัวบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อกลัวเสียนักกลัวคำป้อยอกลัวน้ำตาร่วงลิ้นสวง หมู่เฮาเจ้าเนื้ออย่าไปเชื่อเชียวหนอคำชายเดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจกายเปิ้นเมืองใต้พูดจาหลอกลวง หากเปิ้นได้เฮาเปิ้นคงทิ้งเฮาน้ำตาไหลล่วงหากหลงลงคง หลอกลวงช้ำสวงเหมือนดัง บัวบาน เพื่อนๆคนไหนอยากจะเข้ามาร้องเพลงด้วยกันนะคะ เชิญมาได้เลยค่ะ เพลงอินโนฟินร้องไม่เป็นนะคะลูก จะร้องเพลงเศร้าๆนะคะ แก้วรอพี่ค่ะนะคะแก้วรอพี่นี่ก็เป็นผู้หญิงต่างจังหวัดนะคะรอหนุ่มคนรักว่าจะมาสู่ขอ ก็ไม่มานะคะอกหักค่ะ
พี่จ๋า พี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่มา แต่ง ค่าสินสอดก็ไม่แพงเหลือ พี่แกล้งให้แก้วล้อเลื่อยไป พี่จ๋า พี่ แถวย่านบ้านนี้เขาว่าแก้วได้ ไม่ขันมา เหลือไหล แก้วแสนอับอายที่ถูกหญิงชาย ประณาม ปี นี้ข้าวไม่ดี แก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงานจะรออีกปี ข
ข่าวนี้คงอีกไม่นาน ใจไว้วันกลัวพี่หลอกลวง พี่จ๋า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ต้องห่วง จะไม่ขอ พี่มีคู่ควง พี่อย่ามาหลอกลวงพี่จงรีบมา แต่งงาน เพลงนี้รู้สึกเศร้ามากเลยนะคะ เรามาฟังเพลงใหม่กันดีกว่าเพลงชื่อว่าหนึ่งกำลังใจนะคะ
It all starts with Snuggle.
Insure your small business with a fellow small business owner.
หนึ่งกำลังใจนะคะ ยังไงยังไงขอบคุณมากเลยนะคะคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ
Talk to an agent today.
นานๆไลฟ์ทีแต่ต่อไปนี้จะไลฟ์บ่อยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่เป็นกำลังใจฟังเพลงนะคะ อยากบอกให้รู้ ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ส่งความคิดถึง ส่งใจให้เธอทุกวัน แม้อยู่ไกลตา แต่เธอ อยู่ในใจฉัน บนทางที่เธอฝ่าฟัน ให้นับฉันเป็นหนึ่งแรงใจ เหนื่อยหนักยากไร ขอใจให้รู้ว่าห่วง งานใดใหญ่หลวง ให้มีเรี่ยวแรงผ่านไป คิดถึงทุกยามติดตามทุกความเคลื่อนไหว ยามสุขคอยดีใจ ยามหวั่นไหว ส่งใจอาทร ขอเป็นน้ำตาลแก้ว ผสม ในถ้วยกาแฟ มีส่วนร่วมดูแล เมื่อใดที่เธอหอยอ่อน ขอเป็นก้อนน้ำแข็ง ในแก้วเย็นเย็นดับร้อน ส่งใจแทรกซ้อน มาอยู่ข้างเธอจนตาย อยาก
บอกให้รู้ ยังมีผู้หญิงคนหนึ่ง ส่งความคิดถึง มาคอยทุกนาทีใจ มาคอยส่งเสริมเมื่อยามที่เธอหวั่นไหว หนึ่งกำลังใจ ให้ไว้เป็นคุณใจเธอ <laughs> บางครั้งก็ร้องแบบ ผิดคีย์บ้างนะคะก็ขอโทษด้วยเพราะว่าไม่ใช่ ไม่ค่อยได้ร้องเพลงนะคะ แต่ใจรักมากเลยนะคะกับเสียงเพลง อยากบอกให้รู้ ยังมีผู้หญิงคนหนึ่ง ส่งความคิดถึง มาคอยทุกนาทีใจ มาคอยส่งเสริมเมื่อยามที่เธอหวั่นไหว หนึ่งกำลังใจ ให้ไว้เป็นทุนใจเธอ หนึ่งกำลังใจ จากฉัน เป็นคุณใจเธอ
Have to work. Dave said he'd be here at nine, so I'll wait and see.
โอเค now you go eat ป๊าป๊า
I gotta go to the eye doctor.
โอเค love you ป๊าป๊า see you soon เพลงสุดท้ายนะคะแล้วเราก็จะลง ลงไลฟ์แล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าตัวไกลใจเหงานะคะ ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาชม อ่าแล้วมาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ สุริยันจันทราที่จากฟ้ายังมีเวลา มาเยือน แต่ใจพี่สิแช่เชือน ไม่กลับมาเยือนเหมือนสุริยัน จันทรา หรือรังเกียจว่าจน พี่ไม่มาสอน พี่ไม่เมตตา น้องเองเป็นชาวนา ไม่มีปัญญาจะแข่งบุญไทย มองฟ้า ว่างว่าง หมดทางเมื่อพี่จากไกล มองฟ้าไม่ อำไพ ในดวงใจ เหมือนไฟ แผดเผา พี่คงลืมน้องแล้ว จึงเปลี่ยนแนว มาพากจากเรา เมื่อพี่ไกลหัวใจ เหงา ในใจเรา นั้นเฝ้า แต่คอย เพลงนี้เศร้านะคะสำหรับ ความรักของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยสัญญาไว้กับผู้ชายหรือผู้ชายสัญญาไว้กับเขานะคะแล้วก็ไม่มาค่ะ ผู้ชายผู้หญิงก็รอนะคะรอมาก มองฟ้า ว่างว่าง หมดทางเมื่อพี่จากไกล มองฟ้าไม่ อำไพ ในดวงใจ เหมือนไฟ แผดเผา พี่คงลืมน้องแล้ว จึงเปลี่ยนแนว มาพรากจากเรา เมื่อพี่ไกลหัวใจเหงา ในใจเรา นั้นเฝ้า แต่คอย สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะมาร้องใหม่นะคะ ตอนเช้า แล้ววันนี้นะคะ ตอนเย็นๆที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ทูซานอาริโซนานะคะ ช่วง ก่อนปิดร้านก่อนหนึ่งทุ่ม ประมาณหกโมงค่ะ ก็จะไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะร้องเพลงนะคะ ชอบร้องเพลงค่ะ ยังไงเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากเข้ามาจอยมาได้เลยนะคะ เพลงช่วงยุคห้าสิบหรือช่วงยุคหกสิบ เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากเลยทุกคนที่เข้าเป็นกำลังใจและ พี่หรือน้องนะคะ ที่ดูจนจบขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ต้องใส่แว่นตาค่ะ เพราะว่าสายตาสั้นนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ตอนเย็นนะคะ